ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็เอามารวม นะครับของติดมือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะบอกว่ามีหลากหลายสายหลากหลายแนวกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ยังอยู่และติดมือนะครับ มีของเก่าที่โคตรๆติดมือก็ยังมีเลยนะครับนี่วันนี้ก็เอามาระบายให้พี่ๆดูกันนะครับเผื่อมีท่านใดที่ยังไม่ได้ดูและ หรือดูไปแล้วนะครับและยังไม่แน่ใจว่าผมปิดไปแล้วหรือยังนะครับ นี่ก็วันนี้มาวนให้ดูนะครับ องค์แรกก็เป็นพระปิดตานะครับ อันนี้ เนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ นี่เขาเรียกว่า ไออะไรนะผมไม่แน่ใจ เนื้อทองแดงนะหรืออะไรนะผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ได้มาเก่าๆนะครับ โอ้โหกล้องมัว ต้องขออภัยนะครับ กล้องเบลอร์ฮะ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เพิ่งกลับจากวิไลนะผมก็มานั่งนะครับมานั่งเลือกนั่งคัดนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆดูกันนะครับก็ปรากฏว่า น่าจะต้องรออาทิตย์หน้านะครับถ้าจะเป็นของใหม่นะครับ ของหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเหลือแล้ว นี่เป็นจอบนะครับมีพี่ๆทักมาถามกันเยอะอยู่ นะครับ คือจริงๆเนี่ยบางชิ้นเนี่ยทุนผมก็ไม่แพงนะแต่ว่าอาจจะด้วยเปิดราคาแรงไปนะครับอาจจะ นู่นนี่นั่นนะครับพี่ๆเลยไม่กล้าต่อนะครับ ถ้าชอบหรือยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น ปิดตานะครับโอ้โห สุดยอดเก่าๆนะครับของแปลกไม่รู้ว่าแปลกหรือเปล่านะแต่แปลกสำหรับผมนะครับมีจานด้วย บรรยากาศเย็นนะครับบ้านผมก็พิจิตรก็เริ่ม มีอากาศหนาวแล้วนะครับ ก็หนาวไปถึงหัวใจนะครับเพราะว่าลงคลิปเมื่อวานไปไม่มีท่านใดทักมาปิดเลยนะครับรู้สึกหนาวหัวใจเลยนะครับ <laughs> ใครที่ชื่นชอบนะครับองค์ไหนชิ้นไหนก็อยากจะอุดหนุนก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ชิ้นที่4เป็น ปกุดนะครับ ไม่รู้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่านะครับ อยากดูรูปมุมไหนองค์ไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับที่ ID Line นะครับหมายเลข 0634326736 นะครับ หรือจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0811237716 นะครับ สามารถทักหรือสอบถามมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะตอบนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมได้มานานแล้ว มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีแบ่งให้มานะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เจริญพร ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแน่นะครับ เหรียญ2517นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไปได้เหมามาหรือเปล่านะครับ หรือยังไงนะครับเนี่ย ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะครับ วัด ทหารไร่ระยอง ต่อไปก็เป็น อุปคุตอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ยังอยู่ นะครับ จริงๆแล้วพระอุปคุตนี้ก็มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทักมาถามกัน หลากหลายนะครับ ทักมาถามกันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่อาจจะยังไม่โดนของในเรื่องของราคานะครับ อาจจะยังไม่โดนใจกันทั้งสองฝ่าย นะครับ องค์นี้สวยนะครับ สวยจริงๆ ท่านใดที่ชื่นชอบนะอยากจะเช่าบูชานะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลย ต่อไปเป็นอันนี้เป็นของใหม่นะที่ยังไม่ได้เอามาให้พี่ๆดูกันนะครับ เป็น เหรียญนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้พิเศษนะครับตรงที่ว่าเป็น เนื้อเมกสิทธิ์นะครับ มีจาน หลังด้วยนะครับ ก็ พอดีผมก็ ชอบเนื้อเมกสิทธิ์เป็นพิเศษนะครับก็ช่วงนี้ก็ เริ่มมาศึกษาเกี่ยวกับพวกเนื้อเมกสิทธิ์เยอะ หน่อยนะครับ ก็จะเห็นพวกเนื้อเมกสิทธิ์บ่อยๆ นะครับ มีทั้งพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมก็ไปขอเข้ามามั่งนู่นนี่นั่นมั่งนะครับ ขอเขาศึกษานู่นนี่นั่นนะครับ ก็พอได้มานะครับ ต่อไปนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นี่น่าจะเป็นพิมพ์วัดหนองหลวงนะครับ มีจานนะครับเนี่ยองค์นี้มีจาน หรือไม่มีนะฮะองค์นี้ ต้องส่องกล้องดูนะครับ องค์นี้ไม่มีจานนะครับ องค์นี้ไม่มีจาน ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าพระของเรานี่ มีมากันเยอะนะครับหลากหลายที่หลากหลายจังหวัดเลย ครับเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน เจอสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับถ้าเจอผมก็จะพยายามเก็บนะเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านนี่ก็ชื่น ชอบรับเหรียญหล่อเก่านะครับเนี่ยผมก็หาที่แบบ ที่ผมดูเก่าจริงๆนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเจอเหรียญยังไงก็ซื้อมานะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับต่อไปเป็น พระเลี่ยมบ้างนะครับอันนี้เป็น เรียกว่า ราหูนะครับราหูกลาแกะ กลาแกะราหูนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับสวยๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยได้ไปก็ พร้อมห้อยใช้เลยนะครับข้างหลังมีจานนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะอยากดูรูปเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ0811237716นะครับหรือจะแอดไลน์มาได้นะครับที่ID ไลน์ของผมนะครับ0634326736นะครับ อันนี้ก็เป็น แหมเลี่ยมสวยๆนะครับหลวงพ่อโตนะครับได้ เดินงานมาเจอสวยๆเอามาให้พี่ๆชมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมอะไรเลี่ยม สวยๆนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็น รุ่นอะไรปีอะไรนะครับรู้แต่ว่าเป็น ปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นอันนี้มานี่มาพร้อมกันเลยนะครับเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญยอดฮิตของช่องเราเลยนะครับ นี่ก็มีพี่เพื่อนใจดีทักมาถามอยู่เหมือนกันนะครับวันนั้นแต่ว่า ยังไม่โดนในเรื่องของราคานะครับก็เลยยังอยู่ต่อนะครับ จริงๆวันนั้นเนี่ยมีคนโทรมาประมาณ3คนนะครับเนี่ยถามราคาเหรียญนี้แต่ตอนนั้นบอกไปว่าติดจองนะครับก็เลยแหมพลาดเสียดายไปนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ผมให้ดูไวไปก็ทักมาบอกได้นะครับหมายถึงว่าทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความชัดเจนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น กะลาแกะนะครับราหูกะลาแกะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเลี่ยม อยู่ในนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าพี่ๆเข้ามาชมแล้วก็ไม่ถูกใจนะครับ เห็นเป็นของเก่ากันนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์โบราณนะเขาบอกว่าเป็นวัดท่ามะไฟนะครับ เป็นพิมพ์โบราณเลยนะครับ นี่นะครับก็ให้พี่ๆดูกันเพลินๆนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเพลียๆนะครับ จากการเรียนนะเลยดูแบบไม่ค่อยสดชื่นสดใสสักเท่าไหร่นะก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับ นี่เป็นเหรียญ ไม่ใช่อันนี้นะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ใครที่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรหรือยังไงก็ทักมาบอกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อแค่ชอบนะครับ เห็นดูสวยดีนะครับ คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชม นะครับ และชื่นชอบในพระเครื่องของผมก็สามารถนะครับ โทรมา สอบถามได้นะครับ ตามที่ผมให้ไปนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ